So twerk it, bitch.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชาบูอินดี้นครพนมนะคะอ่าวันนี้เรามา วันนี้เรามานะคะ เราเลือกทานชุด สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็คือในเมนู สามร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ยก็จะมีหลายอย่างที่สามารถทานได้นะคะ ก็จะมีละมี สาม ราคานะคะ มี สองห้าเก้า นะคะ สามสองเก้า แล้วก็จะมี สี่สองเก้า ค่ะ แต่ละอ่าแต่ละอย่างก็คือไม่เหมือนกันนะคะ สี่สองเก้า จะเพิ่มเป็นส่วนของเนื้อเข้ามานะคะ เนื้อท้องปลาแซลมอน อ่า แล้วก็เหมือนเป็นพวกหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอ่าในส่วนของจานเปิดของเขานะคะค่ะจานเปิด ขอบคุณค่ะ ที่นี่เขาจะมีน้ำให้เลือกอยู่สามอย่าง ซุปดำ น้ำใส แล้วก็ต้มยำนะคะ จะเป็นประมาณแบบนี้
ใช่จ้า ให้แม่กับผาชิมก่อนอ่ะชิมก่อน
ป๋าอยากกินเก๊กฮวย
ชิมเลยค่ะชิมดูก่อนว่า
เออเดี๋ยวนี้ค่อยสั่งใหม่
เออ
อืม
ไปเปรียบเทียบ
เดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มให้ดูนะ
โอเคโอเค โอเค
อันเนี้ยเป็นเหมือน
อืม
ซุกี้ออกแบบเด็ก
ได้
ไม่ไม่ไม่
ได้
อ๋อ
เท่าไหร่ แต่ถ้าอันเนี้ย
เรียกว่าอะไร
ได้ทั้งคู่
ออกเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวแต่
เหมือนจิ้มพวกแบบปลาหมึกพวกอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ แต่ว่าโดยรวมอ่ะ
อร่อย
คือดี คือดี
อร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
อร่อยว่ะน้ำจิ้มอ่ะ
ตอนนี้น้ำจิ้มคือได้ใจไปแล้วนะ บอกเลย เดี๋ยวลองชิมซุปให้นะ
เออ
ซุปใสอ่ะ ก็คือซุปใสอ่ะ ก็คือซุปใส เออเดี๋ยวมันอาจจะเป็นเพราะยังไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ แต่ว่าก็คืออร่อย
นี่แต่น้ำจิ้มอร่อยนะ
ซุปต้มยำคืออร่อย ก็คือเป็นความต้มยำนะ แต่ก็ทุกอย่างเลยเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยก็แล้วแต่ปากคนอีกเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำให้ดูนะ อันนี้เป็นน้ำพันนะ อร่อย
อืมเก๊กฮวย
น้ำถือว่าอร่อย แกงฮวย
อืม
มันจะมีน้ำอัดลมเข้า
ก็อร่อย
ใช่เขามีเขามีน้ำอัดลมด้วย
มาครับ
ทุกคนเหมือนออกจริงๆเลยนะ
คือต้องบอกต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นในราคาข้างบนนะคะสองห้าเก้าเนี่ย เราจะไม่ได้รวม refill เป๊ปซี่ แต่ถ้าเป็นราคาสามสองเก้าเนี่ย จะเป็นราคาที่รวม refill เป๊ปซี่นะ
และสี่สองเก้าจะเพิ่มเนื้อเข้ามา
สี่สองเก้าจะเพิ่มเป็นพวกเนื้อเสือร้องไห้อเมริกา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย อะไรอย่างเงี้ยเข้ามา
นี่เริ่มใส่แล้ว ปลาหมึกตัวปลาหมึกเยอะอยู่ นี่ปลาดอลลี่นี่หมู มีกุ้งอุ้ยกุ้งขาวดูดิ ดูปลาหมึกดิ
เออเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่นี่มีหยกครับมีหยกอาวิน ถ้วยหนึ่งพี่ถ้วยหนึ่ง นี่ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัด ชีส หมู อ่ะนี่ครับสั่งมาโคตรเยอะ ไอ้อ้วนมันสั่ง นี่หมูอะไรวะวิน วินหมูวินมาแล้วเด้อ
สามชั้น
มีสามชั้นหมดเลยอ่ะ
แล้วก็หมูราดซอสอันนี้สั่งมาไม่หมดเลย
โอ้โหเนี่ยอ่ะชิม
อะไรอีกบ้างแค่อีกบ้าง
เอ้ยแล้วก่อน
มีเต็มแล้วถ้าน้ำจิ้มยังไม่เผ็ดนะครับมีพริกกับกระเทียมให้
เอากุ้งเพิ่มนะ
เออ กุ้งมันหนึ่งก็ได้เออเดือนเดือนเลย
อยู่อย่างเงี้ย จริงๆแล้วน่าจะน้ำต้มยำดีกว่า
นี่สั่งเพิ่มนะครับเขียนใส่ใบแล้วก็เรียกเขา ต้มยำกับน้ำใส มียกจานที่สองละสั่งไปเพิ่มอีกสอง หมูหมูเด็ดป่ะวิน
อร่อยอร่อย
อร่อยเลย นี่ดูกุ้งกุ้งเขาไม่ได้ตัวเล็กนะ ปลาหมึกก็เด็ด
ถ้าไม่กินผักนี้เลี่ยน
อืม
ถ้าไม่กินผักอะเลี่ยน
อืมมันต้องกินผักตัด เดี๋ยวสั่งผักมา <laughs> ใส่เพิ่ม เห็ดผักก็จะมาเป็นชุดเลย
ขอพริกกับกระเทียมเพิ่มหน่อย
กินข้าวก่อน
อะไรพริกกระ
Two hours later.
กินนมเหมือนกันนมอร่อย
เกลี้ยงครับ
ลองชาไทยดีกว่า
หมดเกลี้ยง เดี๋ยวสั่งไอติมต่อมีไอติมด้วยนี่สั่งมาแล้วถ้วยหนึ่ง นมสด
สั่งไอติมมา อยากลองชาไทย นะ
อ่าแล้วก็สำหรับร้านชาบูอินดี้นครพนมนะคะก็อ่าตอนนี้เรากินเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะอยากจะบอกว่าที่นั่งเขาคือสะอาดโล่งโปร่งดีมากสองเลย
อินดี้ ดิ อาหาร
อาหารคือดีทุกอย่าง
ทุกอย่างคือดีกุ้งปลาหมึกอะไรคือแบบดีเขาใช้อาหารแบบเกรดดีทั้งนั้นน่ะทุกคน
หมูบะช่อคือเด็ด ใช่แล้วก็เอ่อจะต้องบอกก่อนนะว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้ใกล้ทะเลแต่อาหารทะเลเขาคือสดคือดีมาก
อืมต้องลองมาชิม อืมอืม
แล้วก็ราคาถือว่าเป็นราคาที่เรารับได้ราคาสามร้อยยี่สิบเก้าบาทคือราคาที่รวมน้ำแล้วนะแล้วเป็นบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดเวลากินเท่าไหร่ก็ได้กินนานแค่ไหนก็ได้ไอติม
ไม่ได้แพงเกิน ใช่ อร่อย ไอติมคือทางร้านเขามีให้เลือกสามรสนะ
อร่อยมาก
มีนม มีชาเขียว แล้วก็มีมะม่วง ใช่ แต่อร่อยทั้งนั้น
ใช่ แล้วก็อยากจะบอกว่าร้านนะคะจะอยู่ตรงหัวมุมนะ หรืออยู่ใกล้นายแพทย์พงศธรนะ ร้านเนี่ยก็จะมาไม่ยากหรอกนะคะ
อยู่หลังสอนอสพ
อ่าอยู่หลังเอ่อ
สเออ สพ
สพเมือง
สภเมืองนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากร้านชาบูอินดี้ไว้ด้วยนะ เขามีอีกสาขาหนึ่งที่
พระธาตุพนม
อ่าพระธาตุพนมเหมือนกันนะคะ ยังไงไปติดตามแล้วก็ไปชิมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ